นี่ครับคัดสรรมาให้แล้วครับหลวงพ่อกวยชุดนี้แจมแจมมีทีเด็ดครับยุคต้นแล้วก็มีเนื้อว่าน โรยพลอยรูปย้อนยุค นี่แหวกมาหนึ่งองค์และมีสังกระจายพงน้ำมันด้วยคือชุดนี้แจมอ่ะโอเคนะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับใครชอบก็กดติดตามไปด้วยแล้วก็อ่าถ้าชอบตรงไหนนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาทางช่องแชทนะครับผมจะส่งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์แต่ถ้าแคปไม่เป็นก็จำ อี พี ด้านบนนะครับมันจะมี อี พี อยู่บอกอยู่ตรงนี้นะครับอ่าจำมาบอก อี พี ที่อะไรผมได้ตอบถูกนะโอเค ลุยเลยนะครับองค์แรกครับนี่ สมเด็จโรยพลอยครับนี่สมเด็จโรยพลอยออกวัดราชนัดดานะครับปีหนึ่งห้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามเสกหลวงปู่โตะวัดประดูชิมพีเสกนะครับโรยพลอยทั้งองค์เลยนะเยอะน้อยแล้วแต่องค์ไปองค์นี้ดูเอาแล้วกันว่าเยอะไหม นี่ เป็นสมเด็จสองหน้านะครับหายักษ์พอสมควรนะนี่นี่นี่ คนเก็บกันครับอันนี้ อันนี้น่าจะเพิ่มเลี่ยมเดิมเลยนะผมไม่แน่ใจนะครับแต่เลี่ยมเก่าแน่นอนคือได้พระมาก็เลี่ยมเลยอะหรืออาจจะเลี่ยมเดิมจากวัดเลย นี่อ่านี่อ่ะอันนี้ครับ รับประกันแท้สวยขายกันสองพันกว่านะครับองค์นี้ผมเอาพันเก้า สวย นี่โรยพลอยพ่อกวยปุโตเซกเอาพันเก้าพอไปต่อครับ นี่นี่เอาเนื้อว่านมั้ง นี่ครับสมเด็จปกโพเนื้อว่านปีหนึ่งห้าออกวัดโฆสิตารามครับ ดูนะครับดูมวลสารข้างในซะก่อน เห็นไหมครับทั้งองค์ นี่ นี่ นี่ทั้งองค์แบบนี้ครับพุทธคุณคิดดูเอาว่าแน่นขนาดไหน นี่มวลสารหลวงพ่อหลวงพ่อเสกนะครับออกวัดโฆสิตารามไปนะหลวงพ่อกวยนะครับนี่ ทั้งองค์แล้วพระสวยงามมากน่าใช้เข้มขลังเห็นไหมองค์นี้ครับแบ่งบูชา สองพันห้าร้อย แต่องค์นี้ผมเอา สองพันสามร้อย พอ เพราะแบ่งองค์ สองพันห้าร้อย ครับอันนี้เอา สองพันสามร้อย นี่เน้นไว ไปต่อองค์นี้ครับพระลำพูนบล็อกหินมิดโกนนะครับบล็อกที่หลวงพ่อแกะเองนะ บล็อกยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดนะครับงมเจอที่สระน้ำครับในวัดภายในวัดนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดแล้วนี่เดี๋ยวผมขึ้นพาไปดู นี่ครับองค์กลางเลยเห็นไหมอ่าพิมพ์นี้เลย อ่านี่ บล็อกหินมิดโกนเลยนะพี่พี่ พระหลวงพ่อแกะเองมวลสารท่านท่านเสกและอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับเนื้อดินผสมว่านนะผสมว่านสบู่เลือดนะครับสีออกแดงๆหน่อย มวลสารคือสุดอะบอกเลยนะมีผสมว่านนะครับและรุ่นนี้ครับ มีฝั่งตะกรุดด้วยเห็นไหม เนี่ยตรงนี้ฝั่งตะกรุดอยู่นะครับ อ่าบางองค์ไม่มีฝั่งอันนี้ฝั่งถ้ามีรอยนี้คือฝั่งครับเอ๊ะ แล้วคิดดูพี่ๆไม่มีแค่ไม่กี่รุ่นนะที่ฝั่งตะกรุดอ่าน่าใช้องค์เล็กครับเป็นพิมพ์ลำพูน นี่ แบ่งบูชาครับ เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย พอ สวยๆแบบนี้ สองพันห้าร้อย ยังไม่แรงเลยครับ บล็อกที่อยู่ในวัดเลย เอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย พอนี่ อ่าไปต่อ ของหายากดีกว่านี่ครับพระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมยอดขุนพลนะครับเนื้อแก่สายเสก โอ้โหเนี่ยดูดิ เห็นไหมซองไปนี่ มีสายเสกมีแร่เยอะครับนี่ นี่เนื้อแบบนี้หายากสุดๆเลยนะ และคนต้องการสูง เพราะอะไรดูเอาแล้วกันก็มวลสารแน่นขนาดนี้ครับถ้ามวลสารแบบนี้จะเป็นยุคแรกๆของท่านเท่านั้นนะ ยุคแรกๆก็คือสร้างก่อนปีสองพันห้าร้อยนะครับ แต่เขาจะตีรวมเป็นปีสองพันห้าร้อย ยุคแรกๆท่านน่ะมวลสารเยอะครับท่านจะรวบรวมมวลสารไว้เยอะจากที่นู่นที่นี่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสายเสกเป็นแร่ ดิน นะเป็นดินที่วัดท่านแบบนี้นะครับ นี่ นี่ ดูดิเนี่ยเห็นไหมทั้งองค์เลยครับแบบนี้ครับไม่ให้หายากไม่ให้คนต้องการได้ไง นี่ไม่ให้น่าใช้ได้ไงครับนี่ มวลสารแน่นๆทั้งองค์แบบนี้มวลสารหลวงพ่อกวยนะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนยอดขุนพลนะครับ อ่าน่าใช้จริงครับน่าใช้สุดเลยแบบนี้ผมบอกให้เป็นพายุต้นที่น่าใช้มวลสารท่านแน่นๆแล้วเยอะด้วยท่านตั้งใจสร้างตั้งใจเสกนะครับแบบนี้เป็นพระที่ท่านสร้างเองนะ องค์นี้ครับแบ่งบูชาครับ แบบนี้สี่ห้าพันก็เกินคุ้มครับพี่พี่พุทธคุณเกินคุ้มแน่นอนครับความคุ้มค่าเกินคุ้มแน่นอน นี่ แล้วหายากด้วยอันนี้แบ่งบูชาครับเอาแค่ สามพันเจ็ดพอ เอาแค่สามพันเจ็ดพี่พี่ฟังไม่ผิดพารานี้ใครชอบรีบทักมาเลย ของหายากแบบนี้ อ่ะนี่องค์นี้ครับนี่สังกระจายเนื้อผงน้ำมันครับ หายากและนิยมด้วยเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนี่ถ้าเป็นพิมพ์จัมโบ้นะ อยู่สองถึงสามหมื่นนะครับเอ้ยไม่ใช่สองสามหมื่นดิประมาณสามหมื่นอัพนะพิมพ์จัมโบ้อะเนื้อผงน้ำมันเนี่ย ปีหนึ่งห้านี่ดูนี้ก่อน และอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับสังกระจายพิมพ์เล็กมีลงสื่อนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนี่องค์นี้เลย นะเป็นสังกระจายหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้สร้างราวปีหนึ่งกว่าถึงหนึ่งห้านะครับนี่ เป็นพิมพ์เล็กแล้วดูเนื้อผงน้ำมันดิ โคตรเก่าอ่ะอันนี้เขาเก็บแบบเออเก็บแบบเก่าหน่อยนะครับมีแบบว่า ครับ ครับเยอะนะครับอ่านี่ นี่นี่ตรงนี้ผิวเปิดมาหน่อยเห็นไหมเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับหายากนะสุดๆเลยบอกให้ แล้วคนต้องการสูงเพราะว่าแบบพิมพ์ใหญ่อ่ะเล่นอยู่สองสามหมื่นนะพิมพ์เล็กเนี่ยเล่นทดแทนได้แต่พิมพ์เล็กก็เล่นหลายพันนะ นะพิมพ์เล็กก็เล่นหลายพันนะ อันนี้พี่พี่สี่ห้าพันก็ไม่แรงนะครับ อันนี้ผมเอาสองพันเก้าพอ ย้ำนะครับผงน้ำมันนะพี่พี่สามพันห้ายังได้เลยแล้วดูความเก่าความเข้มขลังความสุดดิ อ่านี่ไปเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับ หายากลงสื่อชัดเจนด้วย เอาแค่สองพันเก้าครับ ใครชอบรีบทักมา มา นี่แวกม่านลงกูวัดพระแก้วมาแล้วหนึ่งองค์ครับ แวกม่านลงกรุวัดพระแก้วครับเนื้อผงพุทธคุณ นี่ นี่ องค์นี้ครับแบ่งบูชาครับ ปกติแบ่งอยู่สามพันห้าครับองค์นี้เอาไปสองพันเก้า นี่ คลิปวิดีโอนี้เน้นแบ่งจริงนะของเด็ดแล้วแบ่งเราเน้นแบ่งด้วย อ่ะโอเคไปต่อครับอันนี้เป็นสมเด็จบล็อกวัดนะครับปีหนึ่งห้าหลังเรียบบล็อกเดียวกับที่ปั๊มหลังซิวลีเลยบล็อกเดียวกับอ่าซิวลีบล็อกวัดนั่นแหละ นี่แต่เพียงแต่ว่าไม่ได้ปั๊มซิวลีนะครับนี่เนื้อผงน้ำมันครับเอาพันสอง นี่สวยเลย นะแบ่งกันอยู่พันสองพันห้าถึงพันเก้าเลยครับไม่เกินนี้ นะเอาพันสองพอนี่ เนื้อผงน้ำมันเข้มเลยนะและอันสุดท้ายรูป อันนี้นะครับเป็นรูปปีหกสองนะครับอันนี้เป็นรูปปีหกสองนะครับแจกกฐินปีหกสอง อันนี้พร้อมเลี่ยมเดิมและมีสายสิญจน์ด้วยนะครับ อ่าเป็นทำพิเศษอ่าอันนี้ครับแบ่งบูชาเอาห้าร้อยพอ นี่ เอาห้าร้อยรวมส่งครับ เลี่ยมเดิมและมีสายสิญจน์ด้วยครับปีหกสองออกวัดโคสินะครับเอาห้าร้อยพอนี่ โอเคใครชอบองค์ไหนนะครับพี่ๆชุดนี้ชุดเด็ดเน้นไวใครชอบรีบทักเลยใต้คอมเมนต์นะครับส่งช่องทางการติดต่อไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครไลค์ใครแชร์ให้ใครคอมเมนต์ขอบคุณมากแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่าผมจะมีแจกเรื่อยนะ โอเควันนี้ใครรับชมมาถึงตอนนี้ครับขอบคุณครับ